จะทำการเจาะใส่น็อต M6 นะครับ หรือน็อตเบอร์ 10 นะครับ ที่เราเรียกกัน ทั้ง2ตัวนะครับผมจะ เปลี่ยนน็อตใหม่เป็นไซส์นี้นะครับ เจาะด้วย ดอกสว่านเบอร์ 5 นะครับ หรือ 5 มิลนะครับ เมื่อ เจาะ เรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้เจาะ 6 มิลนะครับ ฝั่งนี้เจาะ 6 มิลเพื่อให้น็อตเนี่ย เข้าได้นะครับ ฝั่งนี้เจาะ 6 มิล แต่ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นฝั่งที่ทำเกลียวนะครับ เจาะ 5 มิลนะครับ แต่ถ้าใครเจาะพลาดเจาะ 6 ไปก็ไม่เป็นไรหรอกครับ เราก็หาน็อตตัวนี้ยาวๆ แล้วก็เอา ตัวเมีย มาขันล็อก ถ้าใครเจาะพลาดนะครับ เจาะ 6 ก็ได้ครับ ถ้าไม่มีตัวตาบเกลียวนะครับ เจาะ 6 มิล เจาะ 6 มิลทะลุเลย แล้วฝั่งนี้ก็เอาตัวเมียมาใส่ล็อก ใส่แหวนสปริงกันไข แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ก็ เจาะเข้าไปเหมือนกันนะครับ เจาะเข้าไปเหมือนกัน ฝังเพื่อให้มันฝังที่ตัวนี้นะครับ ฝังที่ตัวนี้